ฮัลโหลค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาม้วนผมด้วยเครื่องม้วนผมตัวดังใน TikTok นะคะ นี่น้องสีม่วงตัวนี้นะคะ เจ้าเครื่องตัวนี้คือราคาไม่ถึง สองร้อย บาท อันดับแรกมุกก็จะแบ่งผมก่อนนะคะ มุกจะม้วนทรงเดิมที่มุกชอบม้วนบ่อยๆนะคะ มุกจะแบ่งผมประมาณสามช่อ ก็คือช่อแรกก็คือประมาณนี้ โอเค ช่อแรกข้างล่างก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มุกจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ที่ผมค่อนข้างที่จะเสีย <laughs> ช่อแรกก็จะทำแบบนี้ก่อน หันออกนี้ บิด ทีนะคะ แล้วก็ลากลงมาตรงปลาย นี่ ก็ตรงปลายก็จะตั้งมุมแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็จะม้วนขึ้นมาประมาณสองช่อให้มันหันหน้าเข้ามาหาเราแบบนี้ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปึ๊บ ปล่อยออกก็จะได้ช่อผมแบบนี้นะคะ ช่อแรก โอเค มาทำช่อต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งแต่ทำไฮไลท์ผมมารู้สึกว่าม้วนผมสวยมากทุกคน คือผมไฮไลท์มันจะมีความแบบว่าเป็น layer texture ของผมอยู่แล้วอะ ซึ่งแบบ เวลาทำผมตรงมันก็จะไม่สวยเท่ากับเวลาเราลอนผม เวลาเราลอนผมมันจะสวยมาก โอเค แล้วก็ม้วนขึ้นไปให้มันอยู่ข้างหน้าแบบนี้ ก็ทิ้งไว้อีกสิบวิ ข้างนี้ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ ก็ เริ่มที่ตรงนี้เนาะ หันมาข้างหน้า อ่ะ ให้มันได้ปลาย ก็บิดขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ไป โอเค โอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มชั้นที่สองนะคะ ก็เริ่มแบบเดิมเลย หันออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปข้างหลัง ให้ปลายมันอยู่กับแกนประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็บิดขึ้นไป ให้ประมาณสองช่อ ก็ทิ้งไว้ประมาณสิบวิ โอเค ก็ได้ประมาณนี้เลย ช่อข้างหน้าสุดแล้วนะคะ มุกจะแบ่ง ข้างหน้าเขาไว้ก่อน ม้วนข้างหลังก่อน ก็ม้วนแบบเดิมเลย แต่แค่แบบยกขึ้นมาสูงหน่อย ม้วนปลาย ตั้งฉากประมาณนี้ โอเค แล้วก็ลูดขึ้นไป ถ้าผมมันสั้นก็เอาเท่าที่มันแบบไหวนะคะ เครื่องนี้ร้อนไวอยู่นะทุกคน ตัวนี้เป็นขนาดแกนที่ สี่สิบมิลลิเมตร นะคะ โดยปกติมุกจะใช้อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเครื่องสีขาว เครื่องนั้นก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตร ก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนึง อันนี้ก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึง ได้ลอนที่แบบไม่ต่างกันมาก โอเค มาที่ข้างหน้าที่เราแบ่งไว้นะคะ อันนี้คือช่อเคล็ดลับนางฟ้า จะยกขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็หนีบตรงนี้ บิดขึ้น ยกคนขึ้นไปตั้งๆก่อน แล้วก็บิดอีกหนึ่งที แล้วก็ม้วนไป ปัดไป นี่ก็จะได้แบบนี้ อ๋อเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยสางนะแต่จะยังไม่สางตัวนี้ โอเค มาถึงช่อหน้าข้างนี้ก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะ ยกขึ้นไปข้างบนนี้ก็ม้วน ก็ปิด ก็ลากไปข้างหลัง โอเค ตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมดห้าระดับนะคะ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบ แต่ว่าบอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกำลังโอเค แบบผมเราจะไม่ถูกทำร้ายมากเกินไปด้วย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้มือของเรานะคะ สางออกค่ะ สางเบาๆนะ ไม่ต้องสางแรง ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าใครแบบว่าผมคลายง่ายอะให้ฉีดสเปรย์ล็อกไว้เลยนะคะ เนี่ย คลายเสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์ล็อกไว้เลย มันก็จะแบบเข้ารูปเข้าทรงมากขึ้น โอ้ ผมสวยมากทุกคน ผมดูหนามากอะ ด้วยเครื่องม้วนผมเครื่องละ สองร้อย นิดๆอะแล้วแต่ช่วงแล้วแต่คูปองนะทุกคน ใน Shopee ก็มี ใน TikTok ก็มี แต่ว่าใน TikTok ฮิตมาก แล้วคือเราอะไปเอฟมาจากใน TikTok